Sip your chai, you got nothing to hide. Yeah, your future's so bright. So just smile like there's no one watching. Early morning on a Saturday. Wake up, time to get it started. No one's gonna get in your way.
สวัสดีค่ะ FC แฟนเพจทีมขายผู้จัดการจูเรสายลุยคิวทอง วันนี้นะคะเรามาอยู่กับพี่หนุ่มของเรานะคะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์กันค่ะ พี่หนุ่มคะ FC บอก FC แฟนเพจจูเลนิดนึงค่ะว่าจูเลและทีมขายของจูเลบริการเป็นไงบ้างคะ
ทุกระดับประทับใจ
<laughs> บริการดูแลถึงที่ไหมพี่
ถึงที่ครับบริการถึงที่
ใช้เงินออกรถจบตามโปรจริง
จบตามโปรครับ
เชิญชวนนิดนึงค่ะว่าทำไมถึงต้องเลือกซื้อรถกับจูเล
บริการดี <laughs> ทำให้ประทับใจคือ ติดตามลูกค้าดีครับผม
โอเคค่ะ ยังไงนะคะจูเลก็ขอขอบคุณพี่หนุ่มมากๆ
ครับ
แล้วก็ที่ไว้วางใจให้จูเลดูแลขอให้รถคันนี้เฮงๆรวยๆเป็นรถขนเงินขนทองนะคะ กิจการเจริญรุ่งเรืองนะพี่นะ
ครับเฮงๆครับ
ค่ะวันนี้จูเลมีช่อดอกไม้สวยๆมอบให้และที่สำคัญค่ะ รับรถกับจูเลในเดือนกุมภาพันธ์รับไปเลยค่ะอังเปา นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ยังไงฝาก FC แฟนเพจนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของจูเลนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ว่าลูกค้าประทับใจไหม บ๊ายบาย
You sip your chai, you got nothing to hide. Yeah, your future's so bright. So just smile like there's no one watching.